วิโอล่า
วิโอลา
ลูกรักของ
ลูกรักของพ่อ
ท่านพ่อท่านแม่หนูคิดถึง
แม่
<laughs> ท่านแม่สนุกจังเลยค่ะท่านพ่อสนุกมากเลย <laughs> หนูโตขึ้นหนูจะเป็นแม่มดพ่อมดที่เก่ง ที่เก่งกาจให้เหมือนท่านพ่อท่านแม่เลยอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
แน่นอนสิ
แน่นอนสิ
พ่อกับแม่จะอยู่กับหนูเสมอ
พ่อกับแม่จะอยู่กับหนูเสมอ
ท่านพ่อท่านแม่รอด้วยอ้อ
นะ
ท่านพ่อ ท่านแม่ เอ๊ะอยู่ไหนกันน่ะ อยู่นี่เหรอไม่มีนี่ไปไหนแล้ว ไม่ ไม่ ท่านพ่อท่านแม่ อยู่ไหนอ่ะ อย่าทิ้งหนูให้อยู่คนเดียว ทำไมต้องให้หนูอยู่คนเดียว ท่านพ่อ ท่านแม่ อยู่ไหนไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ นั่นมัน ความฝันงั้นเหรอ แย่จริงฝันบ้าอะไรเนี่ย ฝันร้ายชัดๆนะฉันต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว